สมมติถ้าเขาเล่นใช่ป่ะเขาเรียกคนกันมาได้เลยเราเป็นสตรีมเมอร์อะซึ่งกูก็ stream อยู่หรือว่าคนอื่นก็ stream อยู่พวกกูก็ไม่สามารถเข้าได้ถ้าพวกกูเข้าไปพวกกูโดนแบนไอ้แฟรงค์เนี่ยมึงต้องรับผิดชอบด้วยนะไอ้เหี้ยเพราะว่ามึงอยู่กับไอ้ตอสเว้ยมึงควรจะบอกมันไม่ใช่ว่ามึงเมาแล้วมึงเลื้อนไอ้เหี้ย
มึงจะให้ เจ เค กลับมา กลับมาแบบเหมือนเดิมนะ มึงต้องให้อยู่เมืองนี้อย่างเดียวอะห้ามไปฟรีดอม
อ่าเราเข้ามาเราเตรียมของกันได้แหละแต่ว่ากระเป๋า story ก็ไม่ได้ครับมึงมึงเข้าใจปะ คือแล้วเขาอ่ะเขาเข้ามาตั้งแต่หกโมงอ่ะแล้วมึงว่าความพร้อมของเขามันเยอะขนาดไหนอ่ะลองคิดอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งจะเล่นน่ะมึงก็ต้องคิดด้วยว่าเราอ่ะพร้อมพร้อมไหมเรายังไม่ได้ craft ของเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือเราเป็นสตรีมเมอร์เว้ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนเราเป็นสตรีมเมอร์แต่ถ้าเขาเล่นกันอ่ะ สมมติถ้าเขาเล่นใช่ป่ะเขาเรียกคนกันมาได้เลยเราเป็นสตรีมเมอร์อะซึ่งกูก็ stream อยู่หรือว่าคนอื่นก็ stream อยู่พวกกูก็ไม่สามารถเข้าได้ถ้าพวกกูเข้าไปพวกกูโดนแบนไง
อืมเขาเขาครับลุงครับรู้ไอ้เขาจะเข้าใจครับลุง
เรามีสตรีมเมอร์เยอะเราเราเราทำแบบพวกมันไม่ได้ เพราะมันแจ้งอยู่แล้วพวกเนี้ยถ้าเราเห็นเราหลุดทีอะมันแจ้งเราโดนแดงเลย นั่นแหละช่างมันเถอะไม่เป็นไรแพ้ได้ไม่ซีเรียส
ครับขอโทษครับ
พวกกูไม่ใช่ว่าพวกกูไม่เคยแพ้พวกกูแพ้เคยแพ้
วันนี้
อันนี้มันเด็กตีกันด้วยยี่สิบใบอ่ะมันยี่สิบใบมัน fight เดียวซึ่ง fight เดียว fight fight แรกเราขาดห้าคนเว้ย
ขอโทษครับลุงขอโทษครับ
นี่ส่งควายสำนึกผิด
ไม่จริงจริงๆอ่ะพวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะไอ้แฟรงค์เนี่ยมึงต้องรับผิดชอบด้วยนะไอ้เหี้ยเพราะว่ามึงอยู่กับไอ้ตอสเว้ยมึงควรจะบอกมันไม่ใช่ว่ามึงเมาแล้วมึงเลื้อนไอ้เหี้ย
นะมีครั้งนะครับ
มึงมึงต้องบอกมันด้วยไอ้เหี้ยถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะมึงอ่ะควรจะอยู่แล้วมึงก็ปฏิเสธ cancel ทางทางนั้นไปเว้ย
ขอโทษครับลุง
พี่เองลุงผมพี่เองครับ
ไอ้แฟงมึงยิ้มอะไร
โทษครับ
เสียงดูยิ้มๆนะ
เอ้ยแล้วก็นัดที่นัดกับเอเลสไว้วันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะเขาบอกเขาติด story อยู่ เขาทักมาหาพี่เนี่ย จะขอ
ติด story อะไร
เดือนเดือนหน้าครับพี่พี่ตีเลื่อนเป็นเดือนหน้า
ไอไอเวสไอเวสอยู่ปะ
ครับ
เวสกูอยากได้ไอเหี้ยวไอเหี้ยหัวม่วงอ่ะกับไอ ไอไอดอมอ่ะ
ไอ้ตอสไอ้ตอสอยู่ไหนอะไอ้ตอสมานี่ดิไอ้ตอส
ไอ้โล้นเหรอ
เออไอโล้นอ่ะมึงตามไอไอไอโล้นกับ
มึงคุยกับเขาอะมึงคุยกับเขาอะเอเลสอะว่าจะเล่นตอนไหนอะอะไรไง
ผมครั้งหน้าอย่าพลาดอ่ะครั้งหน้าอย่าพลาดอ่ะ ครั้งหน้าอย่าพลาด
ไอ้แจ็คไม่ยัง stream อยู่ไหมแชทไอ้แจ็คอะ stream อยู่ปะ พี่ตื่นสายกว่าไม่เห็นเลยตอนนี้
ลุงลุงครับเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องนี้หน่อยครับลุง
พี่เปิด stream มาไม่เห็นมีใคร
เฮ้ยพวกมึงอ่ะพูดตรงนะเตรียมของกันบ้างนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาขอกันหน้างานอย่างเดียวนะ
ใช่มันต้องเตรียมของ
มึงต้องรู้นะ
ของในตู้ต้องพร้อม
story มันต้องใช้อะไรบ้าง ถุงห่อเกาะเอดียาปั๊มบัตรประกันมึงอย่าเอามาตัวตัวนะเว้ยเวลาว่างมีทุกวันอ่ะไปเตรียมมาหมดตรงไหนมาขอความช่วยเหลือตรงนั้นได้
มีด้วยเหรอพี่จิ๋วพี่ใครอ่ะขอ
ใครไม่มีบัตรประกันวันเนี้ย
ขอขอชื่อเลยได้ไหมพี่
ใหม่ด้วย
อุ้ยเอา
พี่ไรวะ
แต่ใครวะใครใคร
สารภาพเองดีกว่า
เออเอ้ยใครไม่รู้มาถามผมด้วยว่าเบิกเกาะได้ที่ไหนวันนี้
ผมเหลือสี่ใบผมเหลือสี่ใบแล้วกันบอกไว้ก่อนเผื่อให้ขอ
ใครไม่รู้แต่มึงมึงจำเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยเพื่อนมึงไงไอ้ใน
จำไม่ได้จำไม่ได้ครับพี่
ใครเป็นคนขอ
จำหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
มันใส่หน้ากากครับพี่
ลุงลุงอีก
เกงมา
แล้วก็เรื่องอาวุธอ่ะ
มันนั่งอยู่บนรถครับพี่
ที่แก๊งเขาขึ้นให้อ่ะพยายามไปอัปเดตของตัวเองก็ด้วยไม่ใช่ว่าขออย่างเดียวนะมันคนทำให้มันเหนื่อยนะพี่บอกก่อน
ต่อศพด้วย
เดี๋ยวตายแล้วไอ้เหี้ย โหรถไม่ไหวจริงทุกคนแต่คือแก๊งเราไม่มีรถครับแก๊งเราไม่มีรถไว้ชัดตอนนี้มันไม่ไหวจริงพูดเลย ไม่ไหวจริง ไม่หมายถึงว่าประมูลครั้งใหม่อ่ะเราไม่เคยได้เลยครับทุกคน เราไม่เคยได้เลยครับแชท ประมูลอ่ะแล้วประมูลใหม่อ่ะเรายังไม่มีเก็บตังค์ได้เลยครับมาถึงเราเอาไปดันอาวุธกันหมดแต่เงินไม่มีเลยครับคือเอาง่ายๆนะถ้าจะมึงจะให้ เจ เค กลับมา กลับมาแบบเหมือนเดิมนะ มึงต้องให้อยู่เมืองนี้อย่างเดียวอ่ะห้ามไปฟรีดอม แล้วพวกแม่งมาดราม่าอีก เจ เค ทิ้งเมืองฟรีดอมปิดฟรีดอมปิดเอาแฟมอย่างเดียวอีกไปอีก คนได้ เหนื่อยเหลือเกิน น่าเบื่อ
ไปสิ้นเดือนแล้วเนี่ย ไอไอตอนไปวันไหนอะ
ผมไปสามสี่แล้วก็ห้ากลับวันที่หกครับน่าจะ วันที่หก
สามสี่ห้าหก
ผมเกิดวันที่สามก็วันที่สามจองบ้านสองวันครับสามกับสี่
กูอะไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยกูไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
หยุดเลยครับลุงหยุดเลย
กูไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
เอาเฟิร์สแหลม
ยี่สิบเจ็ดผมไม่อยู่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดไม่อยู่ยี่สิบแปดไม่อยู่ยี่สิบเก้าไม่อยู่ สามสิบไม่อยู่ สามสามเอ็ดมาได้สามเอ็ดหนึ่งสองสอง อืม
กูไม่ฟังครับเอาปิดหูครับ
อันนี้คือลุงจะแบบถามว่าหยุดตั้งแต่วันไหนแล้วก็มาวันไหน
ใช่มึงต้องตัดสินใจไม่ใช่ว่ากูหยุดแล้วพวกมึงไปกันเลยเว้ย
ก็ถ้าผมเสนอก็หยุดตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกลับมาวันที่ห้า
ใช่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 คิดคิดเหมือนพี่เป๊ปเหมือนกันครับ
โอ้โหยี่สิบเจ็ดกลับมาวันที่ห้าเลยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยเหรอมึง
ก็นาน
แต่เห็น
สิบวัน
เห็นด้วยนะ
ยี่สิบเจ็ดวันหยุดแกงพอดีเลย
อะไรนะมึงหยุดสิบวันนี่มึงเห็นด้วยเลยเหรอ
ไม่ก็หยุดไปทบทวนตัวเองไอ้เหี้ย
คือที่มึงจะหยุดกันไม่ที่มึงจะหยุดกันเนี่ยคือมึงกะจะไม่เข้าไม่เข้ามาทำของคือไม่เข้าเกมเลยถูกต้องไหม
เข้าครับลุง
เข้าครับเข้าครับจะมาตีปืนครับ
ผมผมมองว่าดันให้ไม่ไหวลุงต้องให้มันเล่นกันเองครับมันติดขี้เกียจกันแล้วครับลุงขึ้นของให้อ่ะ
เห็นด้วยกับไอชิโร่นะ
นี่เห็นด้วยครับ
พูดจริงๆนะ
มีมีหลายซาวเสียงมาเยอะเหมือนกัน
ผมมาแล้วเอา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 ที่ปืนเข้ามาทุกวันไหมผมเข้ามาทุกวันจะมีแค่สองสามคนแล้วก็ที่เหลือก็จะรอเข้าหลังสามทุ่มครึ่ง
อ๋อ
บางคนก็มีบางคนก็มีมาครับ
อ่า
ฟรีดอมมาเข้าใจเข้าใจครับแต่บางคน
ไอคนที่อาวุธน้อยไปยืนขวาดิเดี๋ยวกูจะให้เวลานอกนั้นเดี๋ยวจบโลแม่งเลยจบโลแม่งทิ้งเลยสัตว์ง่ายดีไอ้ลุงมึงเข้ามาแบบขี้เกียจแล้วมึงไม่อัปเกรดของก็มึงตายไปไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไปเริ่มใหม่
โอ้
ไม่ได้เกาะอะไรยังต้องขอเลยครับลุง
ไอ้ใครเกาะเกาะในตัวเหลือสองร้อยมาทางนี้ดิเกาะในตัวเหลือสองร้อยอ่ะไม่
ในตู้ในตู้
แคปแคปแคปมันต้องแคปมันต้องแคปมันต้องแคป
ต้องแคป
ดูดิ
งี้มันไม่นี่
ไอ้จิ๋วมึงจับพวกโกหกดิส่งรูปให้จิ๋วดูดิไอ้จิ๋วมึงไปส่งรูปให้ดูดิ
หนึ่งห้าเก้าส่งมาเลย
ผมมีพันตัวนะมีหลักฐานโอซี
เบอร์หนึ่งห้าเก้า
โอเคครับ
พัดมีไม่ถึงนะพัดมีไม่ถึง
เขียนชื่อตัวเองมาด้วยนะ
แคปมาดิ
เขียนชื่อตัวเองมาด้วยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้พัดนี่แคปไว้นานแล้วแคปตอนพันอะแต่แคปไว้นานแล้ว
ใช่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 เคยส่งให้ผม
มันใช้รูปเก่าตลอด
รูปเก่าเราใหม่รูปเก่าเราใหม่
ใช่รูปเก่าเราใหม่ไอ้พัด
นั่นแหละ
เบอร์หนึ่งห้าเก้า
อะไรอ่ะผม
ไปแคปดิอาไปแคปดิอาเดี๋ยวกูชูสองนิ้วเอาดิเออมึงก็แค่พูดความจริงแค่นั้นเองกูจะได้กิฟให้
อะไรสองร้อยตัวมันน้อยเกินผมมีเงินต้องเยอะ
โอ้มีเงินแต่มึงไม่มีเกาะ
โอ้อะไรผมกด
ตอนเร็วๆไอ้ไอ้ไม่ไอ้พัดเร็วๆดิวันที่ยี่สิบแปดครับอีเวนต์ special event นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับแล้วเดี๋ยววันที่ต้นเดือนหน้ามีการมีไอ้นี่ครับ Hell Kitchen นะครับ
ชื่อเบอร์อะไรครับพี่
Hell Kitchen อีกนะครับผม
ฮัลโหลพัดเอาพัดเงียบไปเนี่ย
ต้นเดือนหน้ามี Hell Kitchen นะเฟ้นหานะครับแชมป์ที่ทอดไก่อร่อยที่สุดในโลกครับเฟ้นหา Hell Kitchen นะครับเชิญเชฟเชิญเชฟระดับระดับโลกนะอารอนแรมตีนะครับเป็นอารอนแรมตีเจอกับอาหมวยแรมขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับผมจะมีนะครับจะมีการแข่งขัน <laughs> ทำไก่ทอดนะครับ